คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus สวัสดีเจ๊หวี
สวัสดีค่ะ
เราเป็นผู้ที่สร้างทุกสถิติใหม่จริงๆนะ
ใช่
รายการพวกเราเนี่ยนะ
แต่ก็หวังว่าจะไม่มีสถิติที่ใหม่กว่านี้แล้วนะ
สถิติมีไว้ทำลาย
<laughs>
แต่หลังจากนี้ทำลายไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วหลังจากนี้นี่ก็ไม่ไหวจริงๆพี่
บริการบ้าอะไรวะเล่าเรื่องผีจบ 7 โมงเช้า
7 โมงจบหรือเปล่าวันเนี้ย
มันอยู่ที่เราต้องเมาส์กันอีกนะ
ใช่
แล้วเรื่องโอ้โหเอามาซะยาวเลย
โอ้ ใช่เราต้องเมาเรื่องแบงก์อีกยาวด้วยพี่
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ อยู่กับเราวันสุดท้ายแล้วนะเขาก็โบยบินแล้วนะ
ใช่ค่ะ <laughs>
หน้ามันเหวอมากมันพิมพ์ไม่รู้เรื่องจริงมั้ยเนี่ย หน้ามันง่วงแล้วอะ
ใช่
อ่ะเรื่องจากเมล
เรื่องนี้นะคะใช้ชื่อเรื่องว่า
อืม
งานรับลูกค้า
อืม
อืม
งานรับลูกค้า
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องจากคุณบอยนะคะ
อืม
คุณบอยเนี่ยเขาปกติเขาพักอยู่แถวสวนสยามแถวบ้านพี่นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านพี่มันซาฟารีเวิลด์
อ๋อเออใช่
ใกล้ๆกันไม่ได้แถวบ้านแต่มันเลยมันคนละฝั่งกัน
อืม ซึ่งปกติเขามีงานประจำทำอยู่ค่ะพี่แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงโควิดด้วยนะแล้วก็เข้าใจกันว่าแบบหลายๆอย่างก็แพงขึ้นเงินมันก็ไม่ค่อยพอใช้อะค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
ในภาวะแบบเนี้ยเขาจำเป็นที่จะต้องหารายได้เพิ่มจากหลายๆทาง
อืม
ซึ่งคุณบอยเขาก็โชคดีที่เขามีรถ แล้วก็เลือกขับรถยนต์รับส่งลูกค้าเนี่ยเป็นงานเสริม
อืม
งานที่เขาทำอยู่เนี่ยค่ะคืองานรับส่งลูกค้าผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมันก็จะเป็นการที่รับรถไปเอารถเนี่ยไปรับลูกค้าตามจุดที่เขาปักหมุดไว้
อืม
แล้วก็ไปส่งที่ปลายทางที่ลูกค้าต้องการค่ะ
อืม
วันเกิดเหตุอ่ะมันเป็นวันหยุดซึ่งคุณบอยเขาบอกว่าเขาคิดว่าวันเนี้ยถ้าเขาออกหาลูกค้าได้เร็วหน่อยเนี่ย
อืม
เขาจะได้เงินเยอะพอสมควรเลยนะ
อืมอืม
เขาหลังวันนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกหาลูกค้าตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาได้ลูกค้าเยอะพอสมควรจนวันนั้นเนี่ยพอขับถึงช่วงประมาณ2 ทุ่มได้เขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขาไปจอดรอในปั๊มน้ำมันอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันแถวแถวย่านรามอินทราค่ะ
อืม ครับ
เขาบอกว่าถ้าได้ลูกค้ารอบสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเข้าบ้านละแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ในใจเขาคิดแบบนั้นนะแต่พักหนึ่งอะแอปมันก็เตือนว่ามีลูกค้าเรียกให้ไปรับที่ป้ายรถเมล์
อืม เด้ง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 
ใช่แล้วซึ่งที่รับเนี่ยคือป้ายรถเมล์ฝั่งตรงข้ามปั๊มเอง
อืม อืม
เขาบอกว่าชื่อลูกค้ามันเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
แต่เดาได้นะว่าเป็นลูกค้าผู้หญิงแน่นอนแหละ
อืม
คุณบอยเขาก็รีบสตาร์ทรถค่ะขับไปรับลูกค้าในทันที
อืม
ในจังหวะที่กำลังจะถึงจุดหมายที่จะต้องไปรับลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าตรงนั้นมันเป็นป้ายรถเมล์
ครับ อืม
มันมีรถตู้จอดอะเยอะมากเลยคุณบอยเขากังวลว่าถ้าสมมติว่าขับไปแล้วไปต่อรถตู้อะลูกค้าจะไม่เห็นรถเขา
อืม
เขาก็เลยค่อยๆขับชะลอค่ะพอเข้าใกล้ปุ๊บก็เห็นว่ามันมีลูกค้าอยู่สองคนที่เหมือนกับชะเง้อชะแงยืนมองอยู่อะ
อ๋อ
เป็นผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นเขาบอกว่าพี่ผู้ชายใส่เสื้อยืดแขนยาวสีขาว
ครับ
กำลังโบกรถอยู่ คือคิดว่าเป็นคันนี้แหละเพราะทะเบียนมันต้องขึ้นไง
อืม
ก็เลยเรียกว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าตรงนั้นน่ะมันค่อนข้างมืด
อืม
พอจอดเทียบปั๊บลูกค้าก็ขึ้นปกติค่ะ
ครับ
เปิดประตูด้านหลังแต่ด้วยมารยาทของคุณบอยคุณบอยเขาเป็นคนที่ว่าปกติคือถ้าลูกค้าขึ้นมาข้างหลังเนี่ยเขาจะไม่หันไปมองหน้าลูกค้าพี่
อืม
เขาจะใช้ความรู้สึกแทน
อ่า
อย่างเช่นถ้ามีขึ้นมาสองคนรถมันจะยวบสองครั้ง
อ่าอ่า
พอเสร็จเรียบร้อยเขาก็ทักทายสวัสดีค่ะว่าเออเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพร้อมก็ออกรถเลยนะครับอะไรอย่างนี้
ครับ
ซึ่งในความรู้สึกตอนนั้นนะเขาบอกว่าสมองเขารับรู้ได้นะว่ามันขึ้นมาสองคน
ยบยบ
อืม
อืม
ซึ่งคุณบอยเขาก็ได้ยินเสียงลูกค้าผู้หญิงอะคุยอะไรสักอย่างแต่มันไม่ดังแล้วก็ไม่ชัด
อืม
แล้วก็มีเสียงผู้ชายอะตอบว่าอืมเบาๆ
ครับ
ในระหว่างทางที่เขาขับไปค่ะคุณบอยเขาก็จะมองกระจกหลังตลอด
อืม
เขาบอกว่าเขาเห็นว่าลูกค้าผู้ชายอะที่ใส่เสื้อแขนยาวสีขาวคนนั้นอะจะนั่งอยู่ด้านหลังคนขับ
อืม
แต่จะเห็นแค่ช่วงไหล่ด้านซ้ายนะเพราะว่ามุมกระจกมันทำให้เห็นแค่นั้น
อืม
แล้วลูกค้าผู้หญิงอะค่ะก็จะเห็นได้ในเวลาที่หันไปมองกระจกด้านข้าง
อืม
ตอนนั้นน่ะลูกค้าผู้หญิงเขาก็คุยโทรศัพท์ตลอดทางเลยอะพี่
ครับ
ลูกค้าคนเนี้ยให้ไปส่งที่แถวแจ้งวัฒนะนะคะเขาบอกว่าในระหว่างที่ขับรถ
อืม
เขารู้ว่าแบบเขารู้สึกว่าทำไมลูกค้าผู้หญิงอะเหมือนกับแบบมีปัญหากับแฟนหรือเปล่า
อ่า
คุยแต่โทรศัพท์ไม่สนใจพี่ผู้ชายเลยอะ
อืม
เขาก็ได้แค่แปลกใจค่ะ จนพอถึงจุดหมาย
ครับ
มันเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง
อืม
เขาก็หาที่จอดที่จะส่งลูกค้าให้ลงอะค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าที่จอดเนี่ยเขาต้องหาพื้นที่ที่มันจะต้องกว้างพอให้ลูกค้าเปิดประตูรถลงได้ทั้งสองฝั่ง
อืม ครับ
เขาบอกว่าการที่ลูกค้ามาแบบเนี้ยแล้วหักค่าโดยสารผ่านแอปอะ
อืม
มันดีมากเลยผ่านบัตรเพราะว่าเขาไม่ต้องหันไปแบบ วุ่นวายกับลูกค้าอะค่ะ
อ่า อ่า
เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แค่รอเสียงปิดประตูปิดโดยที่ไม่หันไปมองลูกค้าอยู่เหมือนเดิมนะ
อืมอืม
เออหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงลูกค้าผู้หญิงที่นั่งทางด้านหลังข้างซ้ายเปิดประตู
ครับ
แล้วก็ปิด แล้วก็เดินมาตรงหน้ารถค่ะแล้วก็เดินขึ้นอพาร์ตเมนต์ไป
อืม
ในใจก็คิดว่าทะเลาะกับแฟนแหละ
อืม
เพราะว่าแบบลงไปไม่รอพี่ผู้ชายเลยอ่ะ
ครับ
คุณบอยเขาก็ได้แค่รอให้ลูกค้าผู้ชายค่ะเปิดประตูลงฝั่งขวา
อืม
ด้วยมารยาทของเขาที่เขาไม่หันไปมองลูกค้า
ครับ
เขาก็สงสัยว่าทำไมลูกค้าผู้ชายอ่ะไม่ลงรถสักที
อืม
รออยู่กับ1 นาทีเลยนะเขาก็เลยตัดสินใจเอี้ยวตัวไปข้างหลังเบาะ
อืม
เพราะว่าเขากะว่าจะเอี้ยวไปถามว่าเออลูกค้าต้องการให้ไปส่งจุดไหนเพิ่มเติมไหม
อ่าอ่าจะไปไหนต่อครับ
ใช่แต่ปรากฏว่าหันไป
อืม
ไม่เจอใครอย่างที่คิดเลยพี่
อ้าว
มีแค่เบาะหลังที่ว่างเปล่า
อ่ะแล้วความรู้สึกที่มีคนนั่งอยู่อ่ะ
มันหายไปเลยเออซึ่งเขาบอกว่าเขารอฟังทั้งเสียงเปิดปิดประตูตั้งแต่ที่ผู้หญิงอะลงไปแล้วนะคะ
เฮ้ย อ่า อ่า
ซึ่งมันก็ไม่มี มันมีครั้งเดียว และการยวบของรถอะมันเหมือนกับว่าลูกค้าลงไปแค่คนเดียวจริงๆค่ะพี่
อืมอืม
สุดท้ายเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อแขนยาวสีขาวที่นั่งข้างหลังอะ
อ่า
หายไปไหน
อ่า
แล้วก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ด้วย
แล้วเขามากับใคร
ใช่ค่ะ
เขามาทำไม
ใช่ค่ะ
คือถ้าเขามากับผู้โดยสารจริงๆเขาก็ต้องลงไปพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
แต่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะแล้วผู้โดยสารไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่เขายังอยู่
ใช่ค่ะ
เอาอะไรวะ
ก็อาจจะลงไปด้วยกันแหละแต่ว่าก็คงไม่ใช่คนนะคะ
ก็ใช่ไง
อืม
ก็คือลงไปด้วยกันแล้วคนที่อยู่คือเขาต้องมากับผู้โดยสารจริงๆ
ผู้หญิงคนนั้นใช
แต่แล้วเขาต้องมาจากเพราะอะไรสักอย่างหนึ่งแต่พอมาแล้วผู้หญิงคนนั้นไปทำไมเขายังอยู่
่ อืม
โอ้แล้วยังไงวะหมายถึงว่ายังวิ่งรถต่ออย่างนี้อยู่เหรอ
เขาก็เหวอไปเลยแล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่ากว่าเขาที่จะแบบกล้าขับในครั้งต่อไปอ่ะใช้เวลานานมากแล้วเขาก็ไม่กล้ามองกระจกหลังอีกเลยค่ะ
อ๋อ อืม แต่มันเป็นโอ้โหแต่มันเป็นงานที่ มันก็มีโอกาสเจอได้อีกไงอันนี้ไม่ได้แช่งนะคือเหมือนว่าอ่ะพอมันผ่านเหตุการณ์วันนั้นมามันอาจจะลืมแต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องมาเจออะไรแปลกๆแบบนี้อีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการไปรับลูกค้า
และประเด็นคือถ้าเกิดสมมติไม่มีใครเรียกเขาลงรถอ่ะเขาลงหรือยังก็ไม่รู้
เออ ก็ใช่อะดิ อ่ะโอเคเขาอาจจะแบบตอนนี้หายไปแต่เขายังติดอยู่กับรถเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่เราบิ้วเขาไปบ่ สงสารเขาเลยเขาอาจจะไปแล้วก็ได้
ประเด็นคือไม่รู้ด้วยว่าผู้หญิงที่พูดคุยโทรศัพท์อยู่พูดเรื่องอะไร
อืม
อย่างเช่นเออแฟนฉันตายอะไรอย่างงี้อันนี้ก็ไม่รู้นะนี่คาดเดาเอง
อืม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 เพิ่งมาจากงานศพเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเราก็ไม่รู้ไงแต่สิ่งที่เจอเนี่ยผมว่าทางที่ดีนะเพื่อความสบายใจถ้าเจอเคสแบบนี้นะเชิญลง
ใช่ค่ะ อืม เชิญลงเปิดประตูบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนรถส่งตรงนี้นะ
เรียกอืม อืม อืมเรียกลงดีกว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะนั่นก็คือเรื่องจากเมลที่ส่งเข้ามาที่ theghostradiothailand@gmail.com หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus